สวัสดีครับ
ไอ้ตำรวจไม่ทำผมหรอกผมมาตัวตึงยะลาตำรวจไม่รู้จักหรอ เฮ้ย
เรียบร้อยตัวตึงยะลา
โอ้โหดักเกินโอ้กำลังหนีคนอยู่
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
เอ้ยถ่ายรูปผมจ่ายค่าถ่ายรูปด้วยครับผมเป็นคนดังนะครับ
สวัสดีครับคุณตัวตึงยะลา
จ่ายค่าถ่ายรูปด้วยครับผมระดับเน็ตไอดอลเลยนะครับ รูปละ50 บาทครับ
สวัสดีครับคุณตัวตึงยะลา
นะครับสวัสดีครับสัมภาษณ์อะไรผมครับขอนาทีละ500นะครับจัดมาเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อ้าวยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยขอบคุณแล้ว
ผมตอนนี้คือผมได้ยินแต่เสียงคนซื้อหวยกันนะ
โอเค
โอเคโอเค
อ้าว ซื้อไปตั้งหลายใบนี่ถูกไหมนะครับ
อะไรอะ ถูกฮะถูก
ถูกแน่เชื่อผมดิ
ถูก
เนี่ยพี่ลองซื้อไหม
อะไรครับ
ถูกเด็ก
พี่เก็บปืนก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
โอเคครับเฮ้ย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 โอ้ เอาเหรอเอาเหรอ
มันลั่นฮะมันลั่นมันลั่น
ครับไปขโมยของในโรงพักไหมครับเดี๋ยวผมพาไปขโมย
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอแป๊บนึงเราไปหาอะไรกินแป๊บเราเห็นข้าวแล้วหิว
อ๋อแต่อันนี้กินไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นของใส่บาตรพระครับ
เอาเราเอากินไม่ได้เราเอาผมคิดว่ากินได้นะนี่
สังฆทานครับซื้อฟรีนะครับเสียเงินฟรีนะคะตรงเนี้ย
เอาเหรอ
อันนี้มันของใส่บาตรพระครับ
โอ้เกือบซื้อแล้ว เกือบซื้อแล้วกู
เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ โจรขโมย โอ้ ตำรวจโหดเกินขับฮอตาม ไปไหนแล้วครับไปไหนครับ
ไปโรงพัก
โรงพักเหรอครับโอเคครับเดี๋ยวไปส่งนะครับ นี่ครับโรงพักถึงแล้วครับอย่าลืมจ่ายค่าบริการด้วยนะครับ จ่ายค่าบริการนะครับใจเย็นครับจ่ายค่าบริการด้วยจ่ายค่าบริการด้วย เฮ้ยจ่ายค่าบริการด้วยเฮ้ยจ่ายค่าบริการด้วย โอ้ยโอ้โหบิดเกินบิดเกิน ทำอะไรล่ะครับ
ปล้นฮะ
อ๋อโอเคปนด้วยกันนะครับอย่าจับกันนะครับ ไป
สวัสดีครับ
ไอ้ตำรวจไม่ทำผมหรอกผมมาตัวตึงยะลาตำรวจไม่รู้จักหรอ เฮ้ย
เรียบร้อยตัวตึงยะลา
ฮัลโหล
รอครับรอครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับครับมีอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้วมันรู้จักซะแล้วตัวตึงยะลารู้จักไหมรู้จักไหม
ครับพี่
ฮะรู้จักไหมรู้จักไหมโอ้เล่นกับใครไม่เล่น
อย่ายิงผมเลยครับ เอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ
อยู่ดีมายิงผมทำไม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ผมตายเลยพี่
ตีเขาไม่ได้
โอเค
เรา
ไม่เอา
เฮ้ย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 จิ้มทำไมโอ้คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วผมจะไม่ทำร้ายคืนเหรอ
อุ้ย
ไปนัดหนึ่งเอาไปนัดหนึ่ง
อุ้ยต้องซื้อ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไปแทงทำไมอ่ะเจ๊
เกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่รู้จักตัวตึงยะลาเหรอ
เออ
จักไหมตัวตึงยะลา
อุ้ยเราเป็นดิจิตอลเราเป็นดิจิตอลดื้อดื้อ
ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเนียนเนียนเนียนเกินเนียนเกิน
ใส่ยา
หลบอยู่หลังไก่เนียนเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเอาไป
ไปปลอมตัวเป็นไก่
เฮ้ย
เอาไป
เฮ้ย
อย่าประจานผมนะ
เขาเรียกว่าอะไรว่าเอาไป นี่เลยกระทืบประจานกลางแจ้งเลยข้อหา
ยายยายยาย
ทำร้ายคน กระทืบกระทืบกระทืบ เอ้ยเขาอันนี้กันอยู่มาปล้นทำไม
ผมไม่ได้ปล้นผมแค่ซื้อของ
ปล้นปล้นเมื่อกี้
เฉยๆไม่
โอ้เขาดับไฟกันอยู่มาปล้นเฉยฟ้องตำรวจแน่ ตำรวจครับมีคนปล้นครับอยู่ข้างในครับไปเอาเลยครับ
อีกแล้วเหรอ
จับเลยครับจับเลยครับอยู่ข้างใน
ผมไปปล้นคนอื่นก็ได้ครับ
เฮ้ย เขามาดักอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ยนี่โรงพักหรือ อะไรเนี่ยซ่องโจรเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาด้วยหน่อยละกัน เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม โอ้ย
นะครับเฮ้ยผมโดนผีไล่ล่าผมต้องวิ่งก่อนผมโดนผีไล่ล่าผมต้องวิ่งก่อน
ใจเย็นครับอยู่ในวัดเราผีไม่ทำอะไรแน่นอนครับอยู่ในวัดได้ครับ
หาอาวุธมาเพื่อนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาอาวุธก่อน
ดู ดูครับขนาดพระยังวิ่งหนีออกไปนอกวัดเลยครับผีทำอะไรไม่ได้แน่
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในรายการคนอวดผีนะครับ
เฮ้ย โอ้นี่พระคนดีเกิน
ผมมาเช็คสังฆทานครับ
นี่พระกาโตะหรือเปล่าเนี่ยแอบยักยอกเงินวัดอะพระกาโตะหรือเปล่า
เฮ้ย พระ
ไม่ใช่โอ้ยระเบิด
พระมึงงัดตู้วัดตัวเองเนี่ยนะ
โอ
ไม่ใช่ครับผมมาเช็ค้
เด็กสมัยนี้เดี๋ยวยิงเลยนี่เดี๋ยวยิงเลยเอาระเบิดมาเล่นในวัดเหรอ ดีนะนี่มันเป็นเขตอภัยทานอภัยโทษ
มาทำเจดีย์งี้ไงครับ
หลวงพี่ครับหลวงพี่
ครับโอเค
ทำไมบนหัวหลวงพี่มันขึ้นว่าขโมยของอะหลวงพี่
มันเป็นความเข้าใจผิดครับผม system มันผิดพลาดได้ครับผม
โอ้ระบบผิดพลาดเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมหลวงพี่ต้องปิดบังหน้าตาหลวงพี่ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าหลวงพี่
ผม มันช่วงนี้ก็มันเป็นแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอากาศมันร้อนเนี่ยครับ
เอาร้อนแล้วใส่หน้ากากทำไมหลวงพี่
กันแดดนะครับกันแดดกันแดด
หลวงพี่นี่ชอบสีกาหรือเปล่าครับ
ไม่ครับไม่ครับแค่ชอบตีเขื่อนเท่าไหร่เองแค่ชอบตีเขื่อน สองครั้ง
หลวงพี่ชอบไปดูเขื่อนไหมเนี่ย
ว่าแต่หลังมออยู่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
อย่ายิงครับ
เฮ้ยวัยรุ่นแถวนี้เหรอทำไมต้องมาฆ่าพระพระทำอะไรผิดมายิงพระทำไม
อย่าครับอย่ายิงพระครับอย่ายิงพระ
พระมากรรมกายอ่ะเขาเป็นพระมากรรมกาย
อย่าวู่วามนะพี่
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ยพระลงโทษยังไง
ผมเป็นหน่วยบัญชีครับผมเป็นหน่วยบัญชีของ
ทำไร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 
เป็นหน่วยบัญชีของสนนี้ครับผมแจ้งความ
มีกล้องนะมีกล้องนะ
กล้องมีกล้องวงจรปิดเห็นไหมเนี่ยเขาถ่ายอยู่ตลอดนะเขาถ่ายอยู่ตลอด ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็ต้องเช็คตังค์ให้สนตลอดนะครับว่าแบบมีคนยอกตังค์ไหม
เชื่ออ้าวอันนี้อีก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 ทำไรอ่ะโอ้ยผิดคนผิดคน
อย่าปล่อยแม่งมวยเงินว่าว
ไปทำร้านไปทำงานแล้ว
อุ้ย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 เอาดีเอาดีเอาดี
มีคนขโมยเงินครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์หรือเปล่า
อะไรนะ
พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่ใช่อันนี้ตัวจริงเลย
พี่เอกพี่เอก
แล้วผมอ๋อพี่ชื่อออกครับพี่ชื่อออก
ฮะ
แฝดพี่เอก
พี่ออก
ใช่ใช่พี่ออก
พี่ออกเป็นอะไรกับพี่เอกครับ
พอเป็นแฝดฝาแฝด
อ๋อฝาแฝด
ออกฮัลล็อกกี้ครับ
ออกฮัลล็อกกี้ ออกอะไรเนี่ย
นี่ไงมันอยู่ไม่นี่ไง
โอ้โหดเกินโหดเกินโอ้พี่ออกโหดเกิน
ดูดิติดพีเลยอ่ะ
จัดเลยครับจัดเลยครับพี่ออก
แม่น
โอ้ พี่ออกทำลายเด็กนิสัยไม่ดีเลย
ไอชาคิดมันหวั่นกับพี่ไอชาคิดอ่ะ
นักเรียนนักเรียนไม่ไปเรียนเหรอครับ
ยุ่งครับยุ่งครับ
โอ้ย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 ว่าใครยุ่งว่าใครยุ่ง ยิงสักหน่อยไหมนี่ยิงสักหน่อยไหมนี่ยิงสักหน่อยไหมนี่ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ โอ้แค่ถามนิดหน่อยก็ว่าโอ้ยิงเลยดีไหมเนี่ย
ผมยุ่งครับผมยุ่งครับพี่
เอาผมยุ่งก็ทำไมไม่รีดดีๆอ่ะทำไมไม่หวีดีๆอ่ะ พระครับ ผมอยากรู้มานานแล้วว่า พระสมัยนี้มันหนังเหนียวไหมครับขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพระยิงไม่เข้าลองยิงพระดูครับพระหนังเหนียวมากเลยครับพระยิงไม่เข้า อุ้ย
พระเปิดพระเปิดโป
อุ้ยพระเปิดโปพระยิงไม่เข้าพระเปิดโป เอาแล้วทำไมเป็นพระห้อยไม้กางเขนอ่ะ
หมอมา
เอาไงเป็นงี้ล่ะชาคิดมานี่นี่
ผมไม่รู้ครับเป็นคนถามประจำนะครับพี่
คนไข้ คนป่วยจิตเวชหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมถือปืนนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะครับคนป่วยจิตเวชถือปืนผมโดนจับเลยนะครับ
มันคือของเล่นมันคือของเล่น
ของเล่นก็ไม่ได้ครับมันอันตรายครับเดี๋ยวมันลั่นใส่คนอื่นครับ
มันของเล่นมันคือฉีดน้ำ
เอ้ยไม่ใช่แล้วฉีดน้ำมันไม่ปังขนาดนั้นนะครับ
กระสุนไม่มีกระสุนกระดาษมันคือกระดาษ
ผมไม่เชื่อ พี่ออกครับพี่ออกพี่ออกครับจับเขาไปให้โรงพยาบาลนะครับเขาเล่นปืนครับพี่ออก
นี่อ่ะโอ้ยเชื่อมกระโดดสโลยังวะ นี่อ่ะ ตาก็เลย